น้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับ
ไฟนี้ชกพิกัด
142 ปอนด์ครับ
ทำเยอะไหม142ตอนนี้เรา
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ประมาณกี่โล
4-5 โลครับ
โอ้โห 4-5 โลแล้วเหรอ
ครับ
ทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่
ก็144นะ
ยังพอไหว
ถ้า40 นาทีพอไหวอยู่ต่ำ
อ๋อแต่ถ้า42นี่คือสบาย
สบายพอดีพอดีครับ
เราซ้อมเก็บตัวมากี่วันแล้วก็ตอนนี้
ก็ตั้งแต่ชกเสร็จ วันที่ 9ก็ พัก5 วันก็ฝึกซ้อมมาตลอดเลย
ครับรวมอีก2 สัปดาห์น่าจะพร้อมนะเจอกับเขามากี่ไฟต์แล้ว
ครับ 3 ไฟต์ครับ
เป็นไงบ้างผลงาน
ก็ชนะแพ้แล้วก็ชนะ
โอ้โหที่ชนะนี่ก็มีเสียงวิจารณ์มาเยอะเลย
ครับ
เราจะลบคำวิจารณ์ได้ไหมไฟต์นี้
ก็จะลบไม่ได้ครับ
จะลบให้ได้นะเจอเขามาน้ำหนักอะไรบ้าง
141 41 41นะ
ไฟต์นี้ใหญ่ขึ้น
ก็42เพิ่มมาปอนด์หนึ่งครับ
ดีไหม
ก็ดีครับ
คิดว่าไม่มีหมด
ไม่ครับ
เข่าแหลมแทงเจ็บ
ครับ
ไม่ถูข้างๆแล้วนะเขาแซวเรานี่ ไม่ถูแล้วนะ
ครับ
ยัดนะต้องยัดเอาคู่ปั้มคู่ซ้อมที่สิงห์มาวินมีใครบ้างตอนนี้
ครับ ก็มีชาโดว์และตัวใหญ่ๆในค่ายครับ
ครับผมเป็นไงเพียงพอไหมการฟิตซ้อม
ก็เพียงพอครับ
ไฟนี้เต็มที่
เต็มที่แน่นอน
อาชีพล่วงหน้ามียัง
ยังครับยัง
นะแต่ไม่มีปัญหา
ครับ
เอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็วันที่ 20นี้ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณครับ
มาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ